ใครก่น่นนะฟาไซค่ะรอครูนานไหมเนี่ยไม่นานค่ะอ่ะอันนี้นะคุณครูฝากไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็เอาไปทําแบบฝึกหัดมาให้เสร็จนะ,ะจ้ะแล้วก็อย่าลืมนะมันมีเอกสารของเพื่อนๆอยู่อย่าทําเลอะเด็ดขาดเข้าใจไหมจ๊ะเข้าใจค่ะโอเคจ้า พวกเธอเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันบเรานะงั้นเราเดินกลับด้วยกันเนาะกลับด้วยกันไหมเจลดี้กลับขันกลับด้วยบอกแม่หรือยังเออวันนี้แม่ไม่ว่างค่ะไม่ให้มากับพี่วุ้นก่อนอ๋อได้ได้ได้งั้นเราเดินไปซอยนี้เนาะเออน่าจะไม่มีอะไรแหละบาน้็เรากลับไปเลยเหนียวข้าวมากเลยผููใจดีจังที่ไว้ใจเราให้เราเก็บการบ้านเพียนแล้วก็ให้เราทำแบบฝึกหัดคุณเจนเด็กเองจังเลย พี่อมาค่ะเนดะี๋ยวหนูช่วยค่ะไม่ต้องโอ้ยห้ดีแกช่อไม่ได้ใจนะแกนั่นแหละมัวแต่เรียนโทรศพัพท์อ่ะโอ้ก็ฉันดูทางนี่บังอาจแล้วมาชมบึงน,น่อยเดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน พี่คะเป็นไรไหมคะหนูขอโทษจริงๆค่ะไม่เป็นไรหรอกนอ้องทีหลังนะหัดเดินดูตาม้าตาเรือบ้างนะไม่ใช่กม้มดูต่โทรศัพท์อย่างงี้อ๋อคือหนูขอโทษจริงๆค่ะเด็กใส่ไม่ดีเจอคนแบบฉันเสียใจเราเพราะพี่คนนั้นโกรธมากเลยอะล่ะเราว่าพี่เขาก็ให้อภัยแล้วนะโอ้แต่ฉันไม่สบายใจเลยอ่ะให้มากระบ,บัง คองนำมาจำได้เซิกันนะใหเสีสักทีสบาร์ดฉันปันแกสิกวที่าทที่แกเป็นชมชัน องหนูสิว่ามีใครจับประตูเราหรือเปล่าเฮ้ยก็ไม่มีนี่นะมักอ่านชงรีนักหนุน่ะใครอยูข้งนอกครไปออกไปอย่างนี้นะหกันมามัอานชนีกัน อย่านั้นนะผีหลอตัดใจฉลาคราหลังก็อย่าทำอีกนะรู้จักน้อยไปยิ่งดิบบอ